ค่ะสวัสดีค่ะพรีม channel วันนี้พาคุณผู้ชมมา แกะกล่อง ต้นไม้ประดับไม้มงคลกันนะคะคุณผู้ชมพรีมสั่ง ต้น ลิ้นมังกรมูนไชน์นะคะ ก็จะมีมูนไชน์แล้วก็เฮอริเคนนะคะ เดี๋ยวพรีมจะ เปิดให้คุณผู้ชมดูนะคะ เป็นกล่องพัสดุ ที่ส่งมาจาก คุณณภาพรสองเมืองนะคะก็ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะคะที่จะเอ่ยชื่อนะคะ อยู่ที่ หนองบัวลำพูนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเปิดกล่องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าการขนส่ง <laughs> ดูยุบยุบ ดูกล่องจะยุบนะคะ เกิดจากการเคลื่อนย้าย เกิดจากการ เคลื่อนย้ายกล่องพัสดุนะคะ เดี๋ยวเรามาชมดูว่าข้างใน ต้นไม้ประดับของเราจะเป็นยังไงนะคะ จะช้ำจะยุบเหมือนที่กล่องยุบหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ใช้เวลาเดินทาง1 วันค่ะ จากอุดรมาขอนแก่นนะคะ เปิดออกแล้วค่ะคุณผู้ชม น้องเขาเขียนดี <laughs> มี ค่ะ มี ขอบคุณ <laughs> มีขอบคุณลูกค้าด้วยโอ้ขอบคุณเช่นกันนะคะ น้องนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว <laughs> จำชื่อน้องไม่ค่อยได้น้องนภาพร น้องนภาพร สองเมืองนะคะขออนุญาตเอ่ยชื่อ พอดีขออนุญาตน้องแล้วนะคะว่าจะทำคลิป เปิดกล่องนะคะคุณผู้ชม เอา น้องเขาเอาเดี๋ยวนะคะ มาเป็น เอากระดาษหนังสือพิมพ์แปะข้างบนปิดมานะคะ ก็ เป็นต้นลิ้นมังกรมูนไชน์นะคะแล้วก็เฮอริเคน เอาหนังสือพิมพ์ห่อมาอย่างนี้นะคะ มีสามห่อ <laughs> สามห่อนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพิมพ์ขอเปิดห่อใหญ่ก่อนแล้วกันนะคะ น้องเขาจะเอาหนังสือพิมพ์รองแล้วก็ปิดด้านบนค่ะ ขออนุญาตเปิด ชิ้นใหญ่ก่อน <laughs> ไม่มีกรรไกรเอามีด ใบใหญ่ มีดเล่มใหญ่ <laughs> พอดีพิมพ์เข้าไปในกลุ่ม ลิ้นมังกรนะคะ กลุ่มของคนรักลิ้นมังกรนะคะ ก็ไปเห็นน้อง เขาโพสต์ขายลงในกลุ่ม ก็เลยลอง สั่งซื้อดูนะคะ ของพรีม ส่วนมากจะซื้อเข้านะคะยังไม่ได้โพสต์ขายเลย <laughs> ส่วนมากจะซื้อเข้าสวนค่ะ ก็เขาใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อแล้วก็ ใช้ เทปใสปิด นะคะปิด อ๋อ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม รากแห้งอยู่ รากแห้งอยู่นะคะ รากเขาจะแห้งอยู่ ต้องรีบเอาไปลงน้ำเลยค่ะ ต้องรีบเอาไปลงน้ำ จริงๆถ้าเรา ตรงโคน ถึงแม้ว่าลิ้นมังกรจะเป็นไม้ที่ทน กับ ความ ทนกับที่ว่า อยู่ได้นานถ้าไม่เจอความชื้นอยู่ได้นานแต่ว่าการขนส่งเนาะ1 วัน ถ้ามีสำลี ชุบน้ำแล้วก็มาห่อตรงโคนตรงรากไว้ก็จะดีนะคะ ก็จะดี แต่ต้นเขาก็สดชื่นอยู่ค่ะเดี๋ยวต้องรีบเอาลงน้ำค่ะ เอาลงน้ำไว้ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปหยิบน้ำก่อน ได้น้ำมาแล้ว <laughs> เอาลงน้ำเลยค่ะ <laughs> ต้องรีบเอาลงน้ำให้ความชื้นเขาก่อนนะคะ พอดีวันนี้พิมพ์ <laughs> ใส่ชุดขาวนะคะถือศีลแปดแต่ว่า จำเป็นที่ว่าต้องทำคลิปเพราะว่าได้กล่องมาได้กล่องพัสดุมานะคะ เลยจำเป็นต้อง ทำคลิปลงก่อน โอ้ อุ้ยน่ารักจังเลยค่ะ เฮอริเคน ต้นนี้เฮอริเคนนะคะ รากแห้งอยู่นะคะรากแห้งอยู่ <laughs> อุ้ยต้องรีบเอาน้องลงค่ะรีบเอาน้องลงน้ำ รากแห้ง ก็คงต้องรอรากใหม่ค่ะเอา ลงดิน ก็จะมีบางรากที่ยังได้อยู่นะคะ อุ้ยน่ารักเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ เฮอริเคน <laughs> อุ้ยน้องเขาใจดีมากเลยค่ะน้องเขาใจดีมาก ราคาก็ไม่แพงนะคะ ราคากลางๆ ต้องเลือกดูนะคะบางเจ้าเขาจะขายราคา จากการที่เข้าไปดูในกลุ่มนะคะราคาไม่เท่ากันนะคะ ของน้องนี่ก็ราคา ไปได้ค่ะราคาไปได้ สะสมเนาะ หยิบซื้อมาสะสมค่ะ เลี้ยง เอาขยายหน่อเขา เผื่อว่าวันข้างหน้าอาจจะได้ขายกับเขามั่งนะคะ เนี่ยมีหน่อเล็กด้วยนะคะคุณผู้ชม มีหน่อเล็กและมีหน่อเล็กด้วย ถ้าใครสนใจก็ สั่งซื้อได้นะคะสั่งซื้อได้ น้องนภาพรสองเมืองนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตน้อง ลงเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เฮอริเคนน่ารักค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ แล้วก็มูนไชน์นี่ก็ โอพิมพ์เข้ากลุ่มใช้เวลาอยู่นานนะคะที่จะตัดสินใจซื้อบางเจ้า ว่าจะซื้อแหละแต่ว่าบางทีเขาจะแบบลักษณะการ ตกลงกันเวลาซื้อเขาจะให้โอนตังก่อนบางทีเราก็ อัตราการเสี่ยง กับการที่จะไม่ได้ของเราก็เสี่ยงมากนะคะถ้าเกิดโอนเงินก่อนอย่างของน้องนี่ก็โอนเงินก่อนนะคะแต่ว่าขอเปิดวิดีโอคอดูต้นไม้ก่อนนะคะ ขอเปิดวิดีโอคอดูต้นไม้ของน้องก่อนก็คือวัดดวงเลยนะคะว่า <laughs> ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้คือวัดดวงเลยค่ะก็โอเคอยู่ค่ะน้องส่งจริงค่ะ น้องส่งจริง สวยงามค่ะคุณผู้ชม จริงๆถ้าเขา สีตอนนี้สีดูเขียวค้ำ ขึ้นก็จะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในกล่อง1วันก็จะอยู่กับการที่เขาไม่ได้รับแสง1วันนะคะจริงๆแล้วเขาจะมีสีออกสีเงินนะคะ ออกขาวออกสีเงินนะคะสี เขานะคะ ลักษณะนี้นะคะสวยงามมาก ลิ้นมังกรมูนไชน์ค่ะคุณผู้ชม มีสะสมกันไว้หรือยังคะ สวย สวยงามค่ะสวยงามจริงๆต้นนี้ก็ เฮอริเคนค่ะ เฮอริเคนก็จะ มีลักษณะใบที่พลิ้ว มีใบ ด่างขาวขอบเหลือง แล้วก็ตามเส้นรอบใบนะคะ จะพลิ้วสีเหลืองนะคะคุณผู้ชมสวยงามมากค่ะคุณผู้ชมสวยให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ เฮอริเคนค่ะ ใครยังไม่มีท่านไหนยังไม่มีสะสมก็หาซื้อสะสมได้นะคะ หรือว่า จะโทร เช็คดู กับของน้องนภาพรสองเมืองนี้ก็ได้นะคะก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อน้องแล้วนะคะก็ โปรโมทให้ฟรีค่ะ ตามเบอร์โทรนะคะ 098 เดี๋ยวนะคะ 0983925915 นะคะคุณผู้ชม ค่ะวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆทำมา อัดคลิปมาทักทายคุณผู้ชมช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยจะ ได้ ลงคลิปบ่อยนะคะช่วงหลังๆมานี้ก็ ขอกราบ อภัย FC ขอกราบอภัยแฟนๆคุณผู้ชมด้วยนะคะพิมก็จะพยายามทำคลิปลง เรื่อยๆนะคะลงเรื่อยๆยังไม่ห่างหายไปไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ เดี๋ยววันหลัง คงจะได้ลงคลิป ปลูก แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ลงคลิปปลูกหรือเปล่า ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปข้างหน้าค่ะสวัสดีค่ะ